อ่ามาต่อกันเลย เหมาหรือยังพี่
เหมาแล้วเดี๋ยวให้คอนวอยกับนักดนตรีมาเอาก่อน
เหมาแล้วเหรอ เออเอาถ่ายรูปสวยๆสิยิ้มหวานๆยิ้มหวานๆเออ
แจกน้ำนะครับ
อ่าอันวันนี้ต้นน้ำเหมาน้ำนะครับ
ใช่ครับจากบ้านฮักนะครับ
จากบ้านฮักต้นน้ำจากบ้านเขาบอกว่าต้องมีบ้านฮักมุนินมุตาต้องมีใช่ไหม
400,000 ล้านขวดวันนี้เหมาแล้ว
สี่ 400,000 ล้านขวด
ใช่
โอเคเหมาเยอะเกินเนาะ
กินหมดงาน
อ๋อขอกินหน่อยขอกินน้ำต้นน้ำหน่อยมันอร่อยไหม
เดี๋ยวรอคอนวอยมาเอาก่อนนะ
ขอเป็นคอนวอยได้ไหม <laughs> ขอเป็นคอนวอยแป๊บนึงได้ไหมเพราะตอนนี้หิวน้ำมาก
แป๊บนึงป๋ากำลังจะประกาศ ป๋ากำลังบอกให้เขามาเอา
บอก ในกลุ่มหรือยัง
เดี๋ยวรอให้คอนวอยมาเอาก่อนเดี๋ยวกลัวมันไม่ถึงเขา
อ๋อเออให้อันนั้นก่อนเอองั้นเดี๋ยวให้คนเบื้องหลังก่อนแล้วเขาจะไม่ได้เนาะ
เพราะว่า เราอยากให้ทีมเบื้องหลังก่อน
ใช
บ้างเพราะว่าทีมเบื้องหลังเขาทำงานเต็มที่มาก
่ อืม
ตั้งแต่วันนู้นแหละตั้งแต่วันที่ย้ายเวทีอ่ะตอนแรกว่าจะเหมาวันนั้นว่าจะเลี้ยงคอนวอยวันนั้นแต่ว่า เห็นพี่วัดไอ้นี่ก่อนก็เลยอ๋อโอเคก็เลยเลื่อนมา
พี่วัดเลี้ยงก่อนก็เลย โอเคอันนี้เหมาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกค่ะให้ทุกคน
โอเค หลังไมค์เนาะ
สั่งไว้ครับ
ไม่แบบเผื่อทำบ้างอะไรเงี้ย
เราก็จะให้ทีมเบื้องหลังก่อน
อ้าวทำไมเขาจ่ายเงินนะอ๋อเขาซื้อน้ำแข็ง
แค่ เสร็จ เสร็จนี่ไปงานนู่นเลยไหมอ่ะ
ไปเลย
พักไหนไปนี่
แต่เมื่อคืนดีนะพี่พักแถวเนี้ยมันเป็นรีสอร์ท24 ชั่วโมง
ทีมงานคอนวอย
เหมือนกัน
ทุกแผนกกับอาจารย์นักดนตรีมารับเครื่องดื่มครับ
อยู่อัน
ตอนนี้เลย
อยู่นวมินทร์600ออกตอนไหนก็ได้
คอนวอยทุกแผนก
เข้าตอนไหนคือออกตอนนั้น
กับอาจารย์นักดนตรี
SR เลยนะ
เออ แต่ว่าห้องก็ไม่ค่อยไอ้นี่หรอก
น้องต้นน้ำเหมาเร็วๆด่วนเลยคนละขวดละขวดเร็ว
เดี๋ยวปักหมุดไว้ต่อไปใกล้ๆนี้เลย24 ชั่วโมงเหมือนกัน เนี่ยพี่พักอยู่ตรงเนี้ย5 กิโล
เท่าไหร่
650อืม
อยู่นู่นเอา
650
ทีมงานนักดนตรีกับ
อันนั้นพี่ก็ไปพักแล้วที่นั่นอะแต่ว่าที่นี่โอเคกว่า
คอนวอยทุกแผนกนะครับ LED ประดับ
แต่เพียงแค่ว่าน้ำไหลเบานิดนึงแต่ก็อาบได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบไหล
บนอน มารับ
แต่อยู่นู่นน่ะน้ำแรง
แต่อยู่ที่นู่นอะน้ำแรงแต่ห้องก็โอเคเหมือนกัน
ใช่ ก็พอนอนได้
แต่ส่วนมากเขาบอกว่าเขาเจอผีกัน
เจอเหรอ
เออแต่พี่ก็ไม่เคยเจอนะพี่เนี่ยเป็นคนขี้กลัวแต่ว่าพี่ไม่เคยเจอแต่มีคนเขาบอกว่าเขาเจอแต่ไม่รู้จริงไหม
เพิ่งเอาไปกับพี่ฝ้ายนั่นแหละ
ครับขอบคุณพี่ต้นน้ำด้วย
พี่ฝ้ายแนะนำ ครับผม
อ๋อ
ต้นน้ำ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีคร
เร็วๆครับ
ับ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากทีมงานเรา
อ่า
พี่ต้นน้ำ
จากวันหักใช่ฟ้า
เปิดนะครับ คุณแม่เปิดรอให้เขาหน่อยเอาอะไรไปครับหน่อย
ครับผม
ในนี่แหละครับ เอาเลยครับ ด่วนเลยครับด่วนเลยครับทีมงานต้นกำลังกับจานดนตรี
ได้เดี๋ยว
อยู่ในถังแดงอย่างเดียวครับ
อะไรหรอ
อันนี้ของใครอาจารย์น้องตีใช่ไหมเอาใส่ถุงไป
ระวังด้วยลูกระวัง
เอาคอนวอยครับทุกแผนกเลย LED ประดับ ครับครับ
ยังไม่แต่งหน้าเลยนะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เป็นไรหน้าเรามันได้อยู่แล้วลูก
เนาะมันได้อยู่แล้ว
แม่
<laughs> อันนี้ก็เข้าข้างนะ
ได้อยู่
นางได้จริง
เออ
แล้วเราเต้นด้วยไงแล้วหน้าหยือ
เวลาเต้นจะใส่คักหลายเบิ่งนี่เด้
มันต้องเต็มเนาะ
เราต้องเต็มแล้วมันเป็นแบบ
มันต้องเต็ม
ไม่ได้เจ็บคอเพราะร้องเพลงนะเจ็บคอเพราะร้องตอนเต้นเออ
เพราะกรีด แต่ว่าปีหน้าก็อยากเต้นอยู่นะแต่พี่เต้นไม่เก่งเว้ย
เรียก feel
ถ้าฟ้อนอ่ะได้อยู่
ด่วนเลยครับด่วนเลยด่วนเลย
เต้นนะสนุกเต้นนะสนุก
ครับพี่น้องบ้านฮักเนาะบ้านฮักต้นน้ำเนาะโอ้ยดีตัว
ใช่ครับ
คนสนับสนุนตลอดตัว ว่า
อ่า ตำรวจมาแล้ว
ตำรวจมาแล้ว
ไม่ค่อยชอบเลยเสียงเนี้ย
ตำรวจมาสั่งแล้ว หยุดนะครับ หืม
ครับผม
ทำเสียงเองแล้วล่าสุด
ขอบคุณพี่ต้นน้ำเขาด้วยครับผม
ขอบคุณนะครับต้นน้ำขอบคุณพี่ต้นน้ำ
ใครยังไม่มาเอาเลยนะครับ ตอนนี้ให้แผนก ทางฝ่ายต้นกำลังไปก่อน
ขอบคุณลูกสาวเบียร์น้ำเด้อบางเว้นเนี่ยเพิ่นก็มาแจก
อ้าววันนี้พี่เบียร์ก็เลี้ยงน้ำนะครับ
ดูนี่
น้องเบียร์
ใช่
เออวันนี้พี่เบียร์ก็แจกเห็นน้องเบียร์เห็นสาวเหมยถือมาอยู่แต่นี่เรียกกับเหมยไม่ได้เรียกเบียร์นะ
คนละขวด ด่วนเลย
เรียกอะไรนะ
สรุปนางชื่อเหมยเหรอ
เรียกเหมย
เอาทำไมเรียกเหมยอ่ะ
ไม่รู้พี่ละพาเรียกเอกก็เลยเรียกตลอดเลยเรียกแต่เหมยเหมยเหมย
เหมยพี่บ้า
นี่รอแป๊บเดียว
พาเต้นตอนนี้เพิ่นมาแรงด้วยครับ
พี่ละน่ะบอกว่า
แป๊บเดียวขอบคุณพี่ต้นน้ำ
มึงอย่ามาซื้อเบียร์เด้อหนามึงหมวยมึงต้องซื้อเหมยหน่อย
รับรวยนะพี่ต้นน้ำ
ด่วนเลยด่วนเลย ครับนั่นพี่เสื้อขาวนะ
พี่ต้นน้ำคุณขอบคุณ
พี่ต้น
คอตูมีกี่คนมาตอนนี้เร็ว
พี่ต้นหนืด <laughs>
คนละขวดคนละขวด
แลนแลนแลน
ด่วนเลย
ขอบคุณน้องต้นน้ำนะจ๊ะ
ครับไปเลย
มาแต่ซ้อ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ
พี่ซ้อม
ไม่อันนี้
อันนี้ซอสเท่าไหร่เนี่ย
ไปบอกโมว่าไม่รู้
ซอสมีลำดับไหม ลำดับที่หนึ่งเหรอหนึ่งสองสามมีไหม
มันทีเดียวนี่
คนเดียวค่ะ
โอ้คนเดียวเลย
ไม่ใช่ซอยมนินนะคะ
พี่ต้นน้ำเลี้ยงครับตอนนี้
ซอคอนวอยค่ะ
พระเอกต้นน้ำ
อ๋อ
เอาด่วนเลยพอแล้วได้แล้ว
เป็นพี่วัดอยู่ไหนก็ไม่รู้แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแม่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นที่วัด
ครับแม่เดี๋ยวแวะไปครับ เดี๋ยวไปหาลูกชายแม่เนาะ
<laughs> อ่า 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 หยุด
เดี๋ยวเหยื่อไหวตัวทัน
เอาด่วนเลยครับด่วนเลย ที่ประดับที่เบลอีดี
ใช่
เมาแล้วครับเมาแล้ว
ทีม มาเบิดไป
เมาแล้วครับเมาแล้ว
เคลียร์ได้เยอะ
เอาให้พระเอกแซมด้วยนะ
ขอบคุณน้องต้นน้ำค่ะ แต่งตัวลุกอะไรนี่
มันมาทันอีกแล้ว
เพราะถ้าอ๋อ
<laughs> อย่าเพิ่งคอมเมนต์
เอามา
ถ้ายังไม่เสร็จอย่าเพิ่งคอมเมนต์ขอร้องเออ
ยังไม่
อุ้ยขอบคุณครับนี่มีของต้นน้ำต้นน้ำครับ
เออนี่แหละ
ชอบวันนี้แหละเนาะ
อยากได้ชอบอันนี้แหละ
ขอชอบอันนี้เลย
พี่ก็ชอบวันนี้แหละ
รวยๆนี่แหละชอบเลย
บอกโง่มาเอา
เมื่อบอกว่าได้เงินดอก เมื่อบอกว่าได้เงินดอกว่าเอาดี
แต่ละวันนี้เสียเหงื่อเยอะมากเลย
ทำไม
เต้นไงเสียเหงื่อเยอะ
อ๋อ
นี่สนับสนุนกันไปตัว เดี๋ยวต่อไปพระกระถึกเดี๋ยวพระเอกต้นน้ำเลี้ยง7 วันรวด
น
7 วันรวด
นี่
เนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เจอเลย
อุ้ยเอาให้เอกดีกว่าเอาให้เอกเลี้ยงดีกว่ารางวัล
พระเอกเอกพระเอกพระเอกเอา
เดี๋ยวพี่เอกถูกที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
พี่ 6 ล้านใช่ไหม
แม่เอา
พี่เอกว่าพี่เอกจะให้หนูละ2 ล้าน
มิงมาเนี่ย
เหรอ
พูดกันเมื่อไหร่วะเนี่ย
เหรอ อุ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เราตกลงกันตอนไหนอ่ะ อ๋อโอเคมันถูกแน่นอน
พระเอกถึงแสนยังเนี่ยแสนยัง
ผู้ติดตามเหรอครับ101,000มั้งครับเพิ่งถึงแสนล่าสุดนี่แหละ
แล้วต้นน้ำเราเท่าไหร่
ห้า
โอ้ยกว่าสิว่าแสนกันเงือบ
เออเพื่อสิฮอดเด้
แกงออกเงินละ ลูกชายลูกชาย
จากน้ำเปล่าบอกให้อะไร
เอา
<laughs>
ฝรั่งกับเค้กหวานด้วยจ้า
มาเอาด่วนเลยเร็วๆถ้าไม่เอาไปบอก ใครอ่ะ ฝั่งโน้นนะขอบคุณพี่ต้นน้ำด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณพระเอกต้นน้ำน่ารักค่ะ
อวยพรมาได้อวยพรมาได้ เพื่อน
อาโศกหมาลำด้วยลำด้วยปังๆนะลูกเด้อค่ะ
นี่ครับเจ๊หงครับ
เออชอบตรงนี้แหละ
ชอบรวยๆ
ปังๆรวย
หมดแล้วครับส่วนกำลังครับหมดแล้ว
มา
ๆอ่า อ่ะ
หมดยัง
ต้นน้ำปิดคลิปให้พี่หน่อยสิเต็มละ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับพบปะกับมูนินแล้วก็มูตา
ใช่แล้วพวกเราสองคนเดี๋ยวเราจะ
ใช่ครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พี่เอกพุ่งทะยานไปถึง
ถ่ายคลิปด้วยกันทุกวัน
150,000 ซับนะครับ
200,000เลยได้ไหม
200,000 เลย
รอเซอร์ไพรส์
โอเค
ใช่แล้วเราก็จะมาเจอกันอีกรอบหนึ่งคือพรุ่งนี้เลย
รอบอสจะทำอะไร
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
สอดแจงในมือเนี่ย
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณบ้านต้นน้ำด้วยนะครับ
ขายบัตรด้วย เริ่มแล้ว 9 วัน 750
ลืมเริ่มแล้ว 9 วัน
9 วัน
บาท
750 บาทนะครับ
750บาทตกวันละ83บาทนะครับแบบเหมาๆนะวันนี้วันแรก
วันนี้มาได้เหรออะไรสด
เจอ
แมน
ใช่วันนี้วันแรกเจอกัน
ใครไม่สะดวกมาก็มาที่นี่แหละมาซื้อออนไลน์แหละ
อืม
90,750 บาทตกวันเท่าไหร่นะพี่เอก
วันละ83 บาทคร
โอ้ โหัคุ้ม
บ
ไว้มาเจอกันครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ
งานจะพูดระเบิดมัน